ท่านผู้ชมครับไปที่อุดรก่อนนะครับ ที่อุดรธานีเมื่อวานเรานำเสนอไปคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเรื่องราวของการดึงพลังพระพุทธเจ้ามาช่วยเหลือคนนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
ท่านพี่ทำคลื่นให้ดูนะ คลื่นบุญเป็นยังไงอ่ะดูนะ
ลองดูครับนี่ฮะ คือเรื่องนี้นะครับจากกรณีที่ม
นี่ไงพี่ทำให้ผู้คนดู
ี บุคคลเนี่ย
ได้ยินไหม
นะครับไปพบนะครับว่ามีแดนธรรมสุขาวดี
ใช่จะต้องมีคลื่นนี้เท่านั้น
สำนักพลังบุญนะฮะที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
อ่ะดูนะสามคน
แล้วปรากฏว่ามีอาจารย์ชายกับอาจารย์น้องหญิงครับ ตั้งตนเองเนี่ยเป็นสื่อกลางในการติดต่อกับพระพุทธเจ้า5พระองค์ครับก็คือพระกุศตสันโคมีพระ โกนาคามโนนะฮะมีพระกัตตโพมีพระโคตโมนะที่ตรัสรู้ไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีพระองค์ที่5ครับคือพระศรีอริยเมตไตรนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังบำเพ็ญอยู่นะครับ ซึ่งทำให้การทำพิธีเนี่ยนะฮะคือ จะเหมือนอาจารย์เนี่ยจะใช้เนี่ยนะฮะ ไม้ทำท่าเหมือนยิงธนู นี่จงลองดูนะแล้วจะมีเสียงสะอึก อย่างนี้
ค่ะถ้ามีสัญญาณนี้แสดงว่าเชื่อมได้แล้วเชื่อมต่อกับพระพุทธเจ้าได้แล้ว
เชื่อมได้แล้ว ลองฟังกันดู นี่หลายดอกเหลือเกิน ยิงหลายดอกเหลือเกิน นี่ เป็นยังไงล่ะ นั่นเขายิงอะไรพี่หมวย
เขากำลังเชื่อม
ไม่นั่นลูกอะไรเขายิงลูกอะไรอยู่
จิตไง ไม่มีอะค่ะ
นั่นไงลูกนั่นไงเขาถืออยู่นั่นไงพี่หมวย
อ๋อ อ๋อลูกนี้เหรอคะ
ลูกอะไรเขายิงใส่ลูกนั้น
แตงหรือเปล่า
แตงอะไรอะมะละกอเหรอ อะไรฟักหรือมะละกอ
ค่ะ เหมือนแตงอะ
เหมือนมะละกอนะเนี่ยเหมือนกับเขายิงพลังเข้าไปในนี้แล้วเดี๋ยวไปผ่ากินกันหรือเปล่า
อ๋อ
นี่สาธุแล้วยกมือท่วมหัวสาแทะ
ค่ะ มะละกอเหรอคะ
นี่ ไม่รู้มะละกอยักษ์นี่นะฮะ
อืม
ล่าสุดผู้ชมครับเมื่อบ่ายวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดอุดรครับ สาธารณสุขอำเภอบ้านผือนะฮะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่สำนักพุทธครับของอุดรเนี่ยเขาเดินทางไปพบกับทางอาจารย์น้องหญิงนะครับแล้วก็อาจารย์ชายแล้วเมื่อทั้งคู่เห็นเจ้าหน้าที่นะครับก็ไม่ได้มีการตกใจอะไรเลยนะฮะพร้อมกับอธิบายถึงวิธีการในการรักษานะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรับทราบถึงการดึงพลังจากพระพุทธเจ้าว่าต้องทำอย่างไร ทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้แค่สังเกตการณ์แล้วครับและเก็บข้อมูลในเรื่องของสถานที่และสอบถามการรักษาโรคให้กับประชาชนรักษาอย่างไรทางอาจารย์น้องหญิงนะฮะและอาจารย์ชายยืนยันบอกว่ามันเป็นการรักษาโรคทางเลือกเท่านั้น และเปิดรักษาโรคให้กับประชาชนทั่วไปแบบไม่มีค่าใช้จ่ายทำให้ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังทำอะไรไม่ได้ได้แค่สำรวจและก็สอบถามเท่านั้นเองอีกอย่างหนึ่งยังไม่มีประชาชนที่เสียหายจากการรักษาเนี่ยไปร้อง จึงได้แค่เก็บข้อมูลทั้งหมดเอาไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องของเปิดแดนธรรมไม่ใช่จะเป็นการหลอกประชาชนเป็นความเชื่อนะฮะเราก็บอกไปแล้วบอกว่าไม่ได้บังคับนะ คือ คือแบบไม่ได้บังคับให้ใครมานะครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่มีค่ารักษาไม่ต้องจ่าย
ค่ะแล้วก็ยืนยันนะคะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบได้ทุกเมื่อแล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดเรื่องนี้มีงานวิจัยของด็อกเตอร์ท่านหนึ่งออกมาแล้ววันอาทิตย์นี้ทั้งอาจารย์และน้องหญิงก็จะเดินทางไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม
นั่นแน่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ลงมาแล้วเชื่อมที่การรักษาของน้องหญิงจริงๆก็คือศาสตร์แห่งควอนตัมเป็นการสั่นสะเทือนตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนอกอนันตจักรวาลขององค์สมเด็จพ่อที่ท่านได้มีเมตตากลับมาสู่มวลมนุษย์โลกที่เราเชิญยานเข้ามานั่นคือยานของพลังงานถ้าใครที่เก่งเรื่องฟิสิกส์จะรู้เลยว่าเราสามารถปล่อยคลื่นออกไปหรือแม้กระทั่งงานวิจัยต่างๆก็จะรู้ว่าใจของเราสมองของเราสัมพันธ์กับการกระทำการรักษาของเราไม่แต่เนื้อต้องตัวแต่ทุกคนจะต้องเข้าใจถึงดินน้ำลมไฟธาตุขันธ์สังขารไม่เที่ยงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ต้องสงสัยมันปิดกั้นเราปิดพลังงานหรือแม้กระทั่ง
ดมดมบรรยากาศมันจะหอม ถ้าทาปุ๊บแสบ
การสั่นสะเทือนของความไม่แน่นอนจริงๆน้องหญิงก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่าการรักษาศีลห้าเลยเพราะฉะนั้นแล้วที่น้องหญิงบอกไงแล้วแต่จิตของคนนั้นว่าจะฮีลตัวเองขึ้นสัมผัสกับธรรมชาติได้ขนาดไหน
อาจารย์น้องหญิงและอาจารย์ก็ให้นักข่าวที่มาทำข่าวบอกอาการเจ็บป่วยของตัวเองนะคะแล้วจะดึงพลังบุญจากพระพุทธเจ้า5พระองค์มารักษาให้ปวดคอค่ะ
นี่ปวดคออาจารย์ครับปวดคอค่ะ
เจ้ากล้าหาญมากๆจ้า
ค่ะ
นี่สาธุเห็นไหมล่ะ
ค่ะขณะที่ผอ.สำนักพุทธค่ะผอ.อินทพรบอกว่าให้สำนักพุทธอุดรธานีลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าพื้นที่นี้เป็นที่เอกชนไม่ใช่วัดไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมแล้วไม่มีพระสงฆ์รูปใดเข้าไปเกี่ยวข้องก็รายงานเจ้าคณะจังหวัดนะคะห้ามพระสงฆ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่นี้เด็ดขาดส่วนการรักษาทราบว่าทางสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้าไปตรวจสอบว่าได้มาตรฐานทางสาธารณสุขหรือไม่
อย่างนี้คือรักษาข้อมือแล้ว
ว่า สถานที่ ที่เกิดเหตุนั้นน่ะมันไม่ใช่วัด ไม่ใช่ที่พักสงฆ์ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมนะครับเป็นที่ของเอกชนเป็นที่ส่วนบุคคลเขาตั้งชื่อว่าแดนสุขาวดีแล้วก็ไม่มีพระภิกษุรูปใดเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ให้ทางพตจ.เนี่ยได้ นำนมัสการถวายเจ้าคณะจังหวัดว่าห้ามพระภิกษุสามเณรในเขตจังหวัดหรือในเขต ใดก็แล้วแต่ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่นี้เด็ดขาดในเรื่องของมีการรักษา นะครับการรักษาโดยอ้างพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยตอนนี้ทาง <coughs> จังหวัดก็ได้ให้ทางสาธารณสุขนะครับ บูรณาการการทำงานร่วมกันที่จะลงพื้นที่ว่าข้อเท็จจริงดังกล่าวมันเกิดขึ้นและเป็นไปตาม มาตรฐานสาธารณสุขหรือเปล่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตาม